ปีที่ สี่ ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นช่วงที่โควิดเริ่มคลี่คลาย จากมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ประชาชนได้รับวัคซีนในระดับความครอบคลุมสูง การตั้งเป้าหมายเชิงรุกให้ประชาชนอยู่กับโควิดได้อย่างปลอดภัย และดำเนินชีวิตได้เป็นปกติ ด้วยการประกาศยกเลิกโควิดออกจากการเป็นโรคติดต่ออันตราย ยกเลิกพรกฉุกเฉินควบคุมโควิด เปิดประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างรัดกุมเพิ่มยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างต่อเนื่อง ช่วยสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจไทย รัฐบาลได้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในประเทศ และตอกย้ำความเชื่อมั่นจากนานาชาติ ด้วยการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ เอเปก สองพันยี่สิบสอง ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้สำเร็จราบรื่น และได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก โดยได้ต้อนรับผู้นำและผู้แทนจาก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจแขกพิเศษและสื่อต่างชาติกว่า สี่พัน คน โดยมีการประเมินว่าการประชุมนี้สร้างเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากถึง สองหมื่น ล้านบาท ช่วยตอกย้ำบทบาทและยกระดับความเชื่อมั่นทุกด้านของไทยในเวทีโลกอีกด้วย นอกจากนี้ประเทศไทยยังได้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียน สหภาพยุโรปหรือ อี ยู สมัยพิเศษในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ประเทศเบลเยียมซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการประชุมระหว่างผู้นำหรือผู้แทนอาเซียน เก้า ประเทศกับ อี ยู ยี่สิบเจ็ด ประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นด้านภูมิรัฐศาสตร์ ความมั่นคง การฟื้นฟูเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และดิจิทัล รวมทั้งการลงนามความตกลงความเป็นหุ้นส่วน และความร่วมมือรอบด้านไทย อี ยู อีกด้วย สำหรับด้านการพัฒนาประเทศและวางรากฐานเพื่ออนาคตนั้น รัฐบาลดำเนินการอย่างครอบคลุมทุกมิติทั้งการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ การปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงภายในประเทศ การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด การแก้ไขปัญหาอุทกภัย และบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน การดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ การพัฒนาภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ภายใต้ บี ซี จี โมเดล การเพิ่มกำลังซื้อผู้มีรายได้น้อย ด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการคนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้า การช่วยเหลือลูกหนี้ครัวเรือน กลุ่มเปราะบาง เอส เอ็ม อี นายจ้าง ลูกจ้าง เกษตรกร การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งเสริมคุณภาพนักเรียน และดูแลเด็กแรกเกิด การฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า การจัดสรรที่ดินทำกินให้กับชุมชน เกษตรกร และผู้ยากไร้ การพัฒนาอสม และระบบสาธารณสุขชุมชน สิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการพลิกโฉมประเทศไทยเพื่อก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเป็นประเทศชั้นนำของโลกก็คือการปฏิรูปกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนและทุกภาคส่วนของประเทศ ตลอดจนการลงทุนเพื่ออนาคตอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง ทั้งทางบก ทางราง ทางทะเล และทางอากาศ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรม การพัฒนาชุมชนสู่เมืองอัจฉริยะ การสร้างเกษตรอัจฉริยะ และการเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกในอนาคตอันใกล้ ความสำเร็จของการดำเนินงานที่กล่าวมา ส่งผลให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับในระดับโลกในหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้านสถานบริการเพื่อสุขภาพ อันดับหนึ่งอาเซียน สี่ ปีซ้อน ในฐานะประเทศที่มีประสิทธิภาพเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน อันดับสองของอาเซียน และอันดับ ยี่สิบแปด ของโลก ประเทศที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นประเทศที่ธนาคารโลก ไอ เอ็ม เอฟ และ Fitch Ratings ประเมินว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มการขยายตัวที่ดี และมีการฟื้นตัวจากวิกฤตเร็วเกินคาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่ ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะยังขยายตัวได้ท่ามกลางภาวะชะลอตัวทั่วโลก ทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์ศักยภาพของประเทศไทย ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนไทย และการขับเคลื่อนของรัฐบาล เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชน ไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน